บ่แม่น L อะ L
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
ใส่ได้อยู่ดอกค่ะมามา
ตัว L
หอนงานแล้วค่ะพี่น้อง
ตัวตัวใหญ่ในจักหน่อย
โอ้ยรู้จักอยู่ดอกว่า
เบิ้งหนูมีกระเป๋าอีกแล้ว
นี่สะพายกระเป๋าหน่อย อะ ไปเดินเลย ไปตามหาเต็นท์เลย
ตกกันพอเด้อ
ไปละ ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง
เตรียมหาเลย
ถึงงานแล้วค่ะ ระวังรถนะลูก อุ้ยแต่มะฮุงจั่วๆห้าเอาถุงมะฮุงลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้อันนี้ฝาก
รอ
เอาของหลานเจ้า
โอ้พอแหลมได้ปิ้งอิหยังเนาะพอได้หมกอิหยังหั่น
มกขี้
หูสุกมาฝาก
เอ้อหมกขี้หนู
มกขี้ปลา
ขี้ปลา
หอม
ตำ
หอม พ่อแหลมมาดิ
อันนี้ฝากไว้เนี่ยเสียมาตำ
มาฮุงฮอม
บะฮุงเพิ่ม
อันนั้นคือไฟชั่ว
บะฮุงอะไรอย่าง บะฮุงหอม
มาฮุงฮอม
หอม
เอาบักม่วงบักม่วงสุกเขาคือบอกลงมาจากรถ
มันบ่ทันหวานมันส้ม
บ่ บ่มไว้ก่อนเนาะ
บ่มไว้ก่อน
โบไปก่อน ม่วงอีหยัง
บักม่วงสุกบักม่วงนั่นบักมัน
ปุ้ยไปซื้อหน้างานมื้อเช้าแม่ ส้มส้ม
มันบ่หวาน
อืม
พ่อตุ้ยสวัสดีค่ะ
นะป้าตุ้ยกำลังกินข้าว
ดีค่ะ
หนูมันก็ขอแน่นี่กันแล้ว
จะมาตำ
เปิดดูสิลูกกับข้าวอะไร
มีอะไรบ้าง
ว้าวแม่นหยัง
ว้าวออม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 
อันนั้นล่ะ
อันนั้นแกงเผ็ด
อันแกงอะไร
ทอมไข่
แกงส้มเหรอ
แกงเผ็ด
ทอมไข่
ต้มไข่ ต้มไก่
ไปเฮาไปเถอะ
ไปเข้าไปย่างหาเต้นก่อน เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมาเอาไปเดินเลยลูก
เจอแล้วแม่อุ้ยมีของน้ำมีของน้ำ
แต่ว่าน้ำบ่ไหล
แม่
น้ำบ่ไหล
พี่บอกค่ะ
แม่นุ้ยบ่แม่นบักฮุงซื้อในวันบ้านบักฮุงอามาอามาตะลังบ้านห้างเพียง
อุ้ยนี่เดี๋ยวเต้นไว้ยายติ๋ม
ขอบคุณค่ะ
เห็นบ่น่ะเขียวๆผ้าแดงๆเต้นไหม
เดี๋ยวหนูไปส่งก่อน
เออส่งติ๋มก่อน ใช่เอ็ดอะใส่แล้ว
นี่ไง
หนูต้องพาไปนะมันบ่ค่ะ
ฮะ
หนูต้องพาไปนะมัน
บ่พายก็ได้ เอาเอาไปไหนก็ได้มีแต่กล่องทิชชู่ เอาตาเขียวไว้นี่ก็ได้แม่แหม่มเออ
อ๋อเออหนูลืม แม่ปากกระตาเนี่ย
พะลุงพลังพี่น้องคนละสองมือสามมือถือซอยกัน
ส่งก่อนส่งแต่ละคนค่ะ
เอ้ยส่งก่อนเอ๊ะเขามันนี่บ่แม่นบ่
นาทีทางหุ่นหรือเปล่า
ไปลูกเดิน แม่ไปด้วยไหม
พี่แตงสวัสดีค่ะ
แม่หรือว่าแม่จะรอที่ครัว
แกแล้วจะบาดซะวะ
ไปถ่ายอยู่
เออแม่ไปทาตักของอยู่ครัวสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
เราก็สวัสดี
แม่ติ๋มแม่ติ๋ม
ดีค่ะ
ไปละเฮายังไปหาเต้นก่อนเดี๋ยวแม่เราสิไปถ่ายอยู่ครัว
เอานั่นเองนั่นเองอยู่นี่เต้นอยู่นี่เต้นอยู่นี่
แกล้งกันเลยอ๋อดีๆนี่ไงน้องฟุกมารออยู่ตรงนี้แล้ว แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาเด้อ
เร็ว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 ไปกิน
ยัง
เร็วอร่อยชิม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 เร็วเร็ว
อืม
พี่ฟุกมาต่อไป
เร็วของมานะได้เยอะมาก
ของผู้ใด
มานะเต้นเต้นดูแม่ชิม
ขนมเค้กเหรอ
เต้นเฮา
นั่นเค้ก
แม่นอยู่บ่
ไหน
เต้นไอ้ฟุกบ่แม่นเต้นหนูเต้นฟุก
อ๋ออ๋อเต้นปลูก
เออ
อันนี้ฮักแพงเหรอ
เอออันนี้ฮักแพงอันนี้ฟุก
ฮักแพงภาคสอง
ฟุกผมยาวฮักแพงผมสั้น
อุ๊ย มื้อนี้สิมีคนซื้อหยังมาให้หนูก็บ่รู้
เออ
ทุเรียน
จริงเหรออีหลีแต่ หายปวดท้องดีแล้วใช่ไหม ปกติแล้วโอเคกินได้
หายไม่หนูบ่เจ็บแล้ว
กินเม็ดหนึ่ง
มันอาจสิเป็นแบบกับ
กินเม็ดหนึ่ง
มันบ่มันมื้อนั้นที่หนูเจ็บหนูอาจสิเป็นเพราะว่าหนูกินนมจืด
ใช่ไหม
หนูบ่รู้ว่ากระเพาะมันบ่ถือกับนมจืด พยาบาลเพิ่งบอกหนูว่า รู้ไหมเป็นกระเพาะเขาห้ามกินนมนะพะนะ หนูเลยคิดพ้อเอ้า
อ๋อ
คืนที่หนูเจ็บท้องหนูกินนมเซเว่น
ปกติเป็นกระเพาะอยู่แล้วแม่นบ่
หนูบ่รู้แหมค่ะ
อ๋อ
คือร้อยวันพันปีหนูบ่กินนม แล้วหนูเพิ่งมากิน
อืม
เพราะว่ามีแต่คนบอกให้หนูว่าหนูเตี้ย หนูก็เลย นี่ล่ะค่ะเป็นญ้อนพ่อพ่อแม่แม่แหล้วว่าหนูเตี้ย
หนูก็เลยกินนม
หนูก็เลยต้องกินนม
เขาบอกว่าต้องกินนมอะไรวะ ถ้านมวัวบ่มันสิกัดกระเพาะบ่ แต่ว่าถ้านมถั่วเหลืองอะได้ เพิ่นว่าเดะ
นมจืด
นมจืดเป็นนมอะไรของอะไร ของนมวัวหรือว่านมอะไร
น้องโพอะค่ะ
นมวัวล่ะนะ เออ
เดี๋ยวบอก
อ้าวแม่แหม่มคือบ่เอากระดาษออกกินแล้ว
กินบ้านนอกกระดาษ
แกล้งแกล้งแม่แหม่ม
แซ่บไหล
แม่เอา
พอพอแล้วทีนี้เขาก็ได้หิวข้าว
แม่ เมื่อไหร่จะเกี่ยวไม่กินไม่หรอก
ไปไปครัวปะค่ะ
ไปไปครัวไปแม่แหม่มไปครัวแม่ยายติ๋มเลาท่าอยู่พู้นล่ะเลาปวดขาแล้วบัดนี้เอิ้นเลาแม่ใหญ่ไป
แม่แล้วเอากาแฟซองมาบอก
เอามาอยู่หลังรถ
อ๋อเออบอกไปอย่างเดี๋ยวซื้อกาแฟเย็น
อะไรลูก
ไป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 เร็วเร็ว
อยู่หลังรถเทิงกาน้ำร้อน ลืมเอาลงพู้นล่ะว่าหั้นก็ดาย
ขอให้
สุขสันต์วันเกิดคุณย่าค่ะ
ขอให้คุณย่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะอยู่กับลูกกับหลานโดนๆ
บ่แม่นมัน
อืม วันนี้วันเกิดคุณย่า
วันนี้วันเกิดคุณย่า
มันเป็นสารมันเลิกบ่ได้
แม่อาบน้ำไปจ้ะ อาบแล้วก็ร้อนคือเก่า <laughs> อาบแล้วก็ร้อนเหมือนเดิม ไปเราไปครัว
เข้าไปครัวปะค่ะ
ไปไปครัว หาแนวมากินเพราะเราบ่ทันกินข้าว
เอาอันเงินไปทำบุญน้ำแม่แล้วนั่นน่ะ
ทำบุญเพื่อให้บุญอย่าง
นั่นเด้เสียบต้นนั่น
อ๋อ
ป๊าดตำบักหุ่งแม่เป็นตาแซ่บแท้วะ
ไปเว้าเอาเด้อ เว้าเอา กินไหม เป็นไข้เลยจะกินให้มันสวง กินให้มันวะว่าบ
ทำบุญ <laughs> ไม่อะไร
ภาษาโคราชเขาเรียกว่า
หนูมาสีชมพูหนูต้องสีชม
อืม
นี่มันบา
ป๊าสวัสดีค่ะ
ปีนี้ป่ะนี่คนละครึ่งเด้อ
ไปหาข้าวมากินก่อนเรา เอ้า
เอ้า แม่ครัวยังบ่ไปเลย
ผู้สาวเฒ่ากับบ่าววัยทีนแม่อย่าฟ้าวออกไปหาข้าวกินก่อนข้อยใกล้สิซักงักแล้วตอนเนี้ย
เบาหวานขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งเสือก่อน
เออเบาหวานข้อยจั่งใด อะๆลองไปดูสวมเสื้อก่อน
มาแม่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 
อย่างค่ะ
อิหยัง
แม่หนูขอสีแบบสดใสสดใส
อุ๊ยๆหมาน้อยตัวนี้ป๊าดคือลืออยู่มึงเฮ็ดคือลืออยู่มึงหมาน้อยตัวนี้
ผู้ใด เพราะว่ามันนี่หวานนะ
แม่ซื้อมาตั้งแต่ไหน
สวยไหมลูก
คือเป็นเจ้าของแบรนด์แท้
แบรนด์เกาหลี เขามีเสื้อคู่นะ
แม่ หนูสิว่าติดพุงบ่เนาะ อันนี้อ่ะของนี่
ได้บ่คันบ่ได้มื้ออื่นเช้าสิอั่นสิแวะเข้าไปเปลี่ยน
แม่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 มาเบิ่งตัวนี้
ได้
โอ้ยได้อยู่ดอกค่ะตัวใหญ่อยู่
ได้บ่
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะได้ค่ะ
อ่ะ
ได้ค่ะ ตัวมันตัวใหญ่ไหมนี่ค่ะ เดี๋ยวไปต้องไปลองใส่เออ ไปลองใส่อยู่อันอยู่เต้น
โอ๊ย
นี่ไงถ้าหนูใส่
ได้ไหม
เขินปะต้องดึงลงมาอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
เอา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 ลงดีๆ
ดึงดึงลงมาอีกส่วนหนึ่ง
อุ้ยผู้ใดบีบผู้ใดเป่าแคนบีบ
อิหยังล่ะฮึ
อุ้ยคือมวนแท้
ตัน
อายคือมวนแท้อะ
อีหล่าลองติดกระดุมมันกันน่ะ ได้ไหม ติดกระดุมแล้วก็มัด มัด มัดเอวขึ้น
ได้ค่ะได้
ได้บ่ ถ้าบ่ได้มื้ออื่นสิแล่นไปเปลี่ยนให้
ได้ค่ะได้
อยู่สุวรรณ
อุ้ย
สุวรรณห่างจากนี่ไม่กี่โลเองสิบกว่าโล
บ่ค่ะใส่ได้ได้
ได้แน่นะ ได้แน่นะเฮึบเฮึบเออ
แมนค่ะน้ำหอแล้วแต่กลัวหาแนวมาให้กิน
เอามันคือโหลดยากแต่ปุ้ย
ฉันได้กิน
เอาเรามีสัญญาณมั้ง
พ่อบอกไปเลยจ้ะอะแม่
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า หาข้าวหาน้ำมากินก่อนเด้อ ละ
เอาครบแล้วบ่ค่ะ
ครบแล้วค่ะ
อ่า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ